ผมชื่อนาย Chokanan แซ่ลีรหัสนักศึกษา 5401001620116 ครับ วันนี้ผมจะมาประกอบชิ้นงานชิ้นส่วนจักรยานนะครับ เป็นจักรยานเลย ไปดูครับ เมื่อเราเข้ามาในโปรแกรม SolidWorks แล้วนะครับ ให้เราเลือกที่ Open นะครับ อุ้ย ที่ส่วนประกอบหลัง อ้าว แล้วตัวประกอบหน้าล่ะ เราใช้หลังก่อนนะครับ ให้เลือกไฟล์ Assembly นะครับ Open อะไรขึ้นเดี๋ยวไม่ติดต่อ รอสักครู่นะครับ โอเค จะได้ไฟล์ออกมานะครับ แล้วเราก็เลือกอีก Insert Component เรานะครับ อ้าวหายไปไหนอ่ะ อันนี้นะครับ ให้เลือกไฟล์ Assembly เหมือนกันนะครับ กด Open ต้องรอสักครู่นะครับได้แล้ว โอเค มาใกล้ๆกัน เสร็จแล้วเราก็เมทมันนะครับ โดยการให้แท่งนี้นะครับ กับท่อ ตัวนี้นะครับ เป็น concentric กัน คลิกดูครับ แล้วก็ ให้ส่วน ไม่ใช่ขอบนะครับ ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยใช้ขอบนะครับ จะใช้พื้นผิวนะครับ พื้นผิวส่วนนี้นะครับ กับพื้นผิวส่วนนี้นะครับ เป็น coincident กัน ติดถูกครับ โอเค ชิ้นงานจักรยานของเรานะครับ ก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแต่เพียงเท่านี้ครับ สวยงามเลย โอเค ครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ